ดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์สินแสหมิงโหราโหรายี่สีไลด์อดโหราโหราย4ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันตัวเองนะครับฮ่าฮ่าอ้าวลัคนาราศีตุลน,นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ 6กันยาถึง12กันยายนนะครับเป็นสัปดาห์ที่ดาวศุกร์นะครับหรือวีนัสดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลนก็โคจรทับลัคนาราศีตุลนได้กเกษตรราธิปดีแล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยกด้วยนะครับส่วนดาวอาทิตย์ก็ยังคงโยกหลังอยู่ในตำแหน่งพบลาภะ นะครับดาวพุธอยู่วินาศร่วมอังคารอ่าอธิบายมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวตุลว่าดาวศุกร์นั้นส่งอิทธิพลดีนักหนานะครับแล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลใครที่ผ่านมาหมุนเงินไม่ทันหรือเกือบเกือบจะต้องไปแย่งข้าวหมาแดกหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะนะก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นด้วยอิทธิพลของดวงดาวล้วน แต่ก็คงต้องระวัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการทำธุรกรรมต่างๆในเรื่องการเงินการทองนะครับแยกกันให้ออกนะครับในส่วนไอ้เงินที่ดีก็คือดีไอ้ที่ต้องระวังก็ต้องระวังนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับดาวเสายัางคงเลงไปยังเรือนการงานซึ่งมีดาวเกตเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน นะครับดาวพฤหัสนั้นตีโกนทัดลมกับดาวศุกร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็นสี่วันที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลน,นะครับจะมาจุกจิกใจก็วันเสาร์ซึ่งก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วยแต่อย่างที่ผมบอกนะนะดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ถือว่าดาวเริ่มขยับไปในทางที่ดีแล้ว ทีนี้บอกให้ฟังแบบนี้ไอ้ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยมันดีแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจริงๆคือดาวอังคารเนี่ยมันมาอยู่ในเรือนวินาศแต่ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดไอ้อังคารเองเนี่ยก็เป็นมหาจักรด้วยมีโอกาสจะได้เงินแบบลับๆหรือจู่ๆไอคนที่ติดหนี้ติดสินเราอยู่มันเกิดเอาเงินมาใช้เราเฉยๆอาจจะมีอะไรไปดนจิตโดนใจมันก็ได้ เออหรือกระถางทูบที่บ้านแม่งยูดีหล่นคร่อมลงมาเงี้ยเอย้ตกใจหานึกได้กูถึงเงินใครอยู่วะก็อาจจะเอามาใช้ได้ไออันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะอย่าไปเข้าใจผิดว่ามันจะต้องไปกระถางทูบหล่นแต่แม่งถ้ามันหล่นจริงขึ้นมาแหละแม่งหาอนะไรนั้นเนี่ยเออนะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสัปดาห์หน้าก็คงมีวันเสาร์อ่ะที่ไม่ค่อยดีหนึ่งวันนะนอกนั้นถือว่าโ <c oughs> อเค okay, นะครับโทษที ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลดาวอังคารโคจรเข้าวินาศเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีโอกาสจะมีความรักแบบลับๆอีกแล้วนะนะครับโลดผลหน่อยเออโลดผลหน่อยเนี่ยแซบอีหลีนะ่ะตุลนนะ่ะระวังให้ดีเถอะดูให้ดีนะหรือไอคนรักเก่าหรือว่าไอกิ๊กเก่าเอออาจจะติดต่อกลับมาก็ได้ นะไปดูให้ดีนะครับนวนัวอยู่เหมือนกันสัปดาห์หน้านี้นะนะครับดูให้ดีส่วนคนโสดเออโสอดอาจจะเจอกับรักต่างวัยคนโสดนะรักต่างวัยจะเป็นยังไงไปรุ่นเอาโชคดีออกแบบโลโก้บริษัทตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เหงให้ปัง กับสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยสำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุย้ยโงเ่เฮงอสโทรโลจีการเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล